สวัสดีครับในสุดวันนี้ก็มาถึงนะครับวันที่เราจะไปไหนครับจานวันนี้
ไปตกปลาครับ
ฮะ
ปลา
ไปตกปลาโอ้โหนี่จะถึงศูนย์ยามาฮ่าไรเดอร์ขับนครสวรรค์แล้วนะเนี่ย
นี่ไง
นี่ตอนนี้ก็มากับพี่เนมด้วยพี่เนมมี่สายรุ่ย
ตัวจี๊ด
โตเจสครับแล้วก็ตอนนี้เราอยู่น่าจะแถวแบบเขาเรียกว่าอะไรวะโกกผาป่ะไหนอะ
โอ้โหจะถึงนครสวรรค์แล้วครับ
อ้าวเหรอ
โอ้โหพามาไกลแล้ว
โอเคฮะ ก็มาจากชัยนาทเลยนะครับผมระยะทางก็ประมาณ60กว่าโลนะครับ
แน่นแล้ว
ก็วันนี้จะไปรับน้องแล้วน้องเลมอนของเรานะครับ
อ๋อ
MT07 ล้อเขียวๆแป๊ด
น้องเลมอนโอ้มีชื่อด้วย
นึกว่า
ๆใช่ชื่อน้องเลมอน
ไปรับ R1M
โอ้โหเอาวันเอ็มคาราล้านสองเอาไว้ก่อนเด้อนะฮะ <laughs> มาเดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า service ใหญ่ 60,000 โลเนี่ยเราจะต้องเจออะไรบ้างนะครับผมและค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ
ค่าใช้จ่ายไม่ถูกไม่แพงนั่นไงว่าแล้ว
แต่ผม spoil ก่อนว่าค่าใช้จ่ายนี่มันเป็นแบบ มันเป็นรถเหมือนแบบ service เหมือนรถคลาส300เลยอะฮะเพราะว่ามันแบบ rate ราคาก็กลางๆนะครับพอรับได้นะครับผม ถ้าขี่ต่อพันนี่น่าจะไม่เจอหลักพันหรอกน่าเจอหลักหมื่นเลยนะฮะ <laughs> โอเคก็ประมาณเริ่มเจอกันเลย ไปโก้ตุ้ม โอเคครับผมตอนนี้ก็มาถึงที่ศูนย์ยามาฮ่าไรเดอร์ขับนครสวรรค์แล้วนะครับนี่ตอนนี้ก็มาถึงกันทั่วหน้าแล้วแล้วก็มีบุคคลตัวละครลับมาหนึ่งคนนะครับนี่น้องคอปเตอร์ใครจำได้มากนะครับ อันนี้เจ้าถิ่นนะครับใครเคยดูคลิป S1000 ไปแล้วเนาะเป็นไงน้องคอปเตอร์
มี
นึกไงถึงมาวันนี้
อ๋อคิดถึงพี่พีเฮ้ย
เชด บอกให้ขี่กลับมาชัยนาทนะไม่มา
โอ้
นี่เดี๋ยวมารับรถใหม่พี่มาดู
อ้าวได้เจ้าของรถจริงเหรอ
อยู่นี่ไง ยามาฮ่าอันนี้ R3 <laughs> หยอกหยอกหยอกอันนี้เรามาขี่ไปยังขี่ test ไปยัง
อย่าง
ยังเลยเหรอ
แต่จองไปแล้วนะ
ฮะจอง R9 ไปแล้ว
ไอ้จองให้รุ่นพี่เขาให้จองให้คันนึง
<laughs> โอ้ตกใจนึกว่าออก R9 อีกคันนึง
ผมไม่ไหวอะ
นะฮะ S1000 พอมือไหม S1000
ไม่พอเดี๋ยวไปผ่อน
อ๋อแต่คอปเตอร์มีสปอร์ตแล้วนี่หว่ามีสปอร์ตแล้วก็เหลือ naked เนี่ย09 เลย
ผมอยากได้คันเนี้ยผมอยากเกียร์มือ
เนี่ยเกียร์ YMT อ่ะเหมือนเนี่ยเหมือนเราขี่รถยนต์ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
paddle shift อ่ะตบเกียร์มืออะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนี้เอาคันไหนมา
เอาไซอัมมาพี่
ไทอัมใช่ป่ะ ไทอัมโอ้โหยังไม่เห็น S1000 คันใหม่เลยนะ S1000 คันใหม่ยังไม่เห็นเลย
ความลับคลิปหน้าคลิปหน้าคลิปหน้า
<laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมารีวิวนะฮะแถวนี้เขาได้ข่าวว่าอะไรนะตำรวจดุบ้านเลยใช่ปะ
ดู พี่ลองไม่ใส่หมวกแล้วขี่ท่อดังไปตรงป้อมนู้นก็ได้นะพี่ เห็นไหมป้อมตรงนั้นอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
ที่จอดติดไฟแดงอ่ะเดี๋ยวก็ออกจากป้อมมาเลย
โอ้ยรถที่ใช้นี่ไม่ใช่แบบ ADV 160นะ แต่ราคา650ทั้งนั้นบอกเลยโคตรตึง นะครับ
ใครไม่เชื่อ ผ่านนครสวรรค์ดูก็ได้ครับ
<laughs> โอเค เดี๋ยวพามาดูนะครับรถผมคันนี้ก็ ค่าใช้จ่ายก็อยู่ที่ประมาณ 4,100 กว่าบาทนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะเพราะว่าน้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนไปนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่แบบว่ากลางๆเนาะตอนนี้ก็ซัดไปแล้ว 60,000 โลนะครับรถที่ถือว่าทนมากๆเลยนะครับเป็นไงอาจารย์ เหนื่อยปะ
ขี่เวฟดีกว่าครับ
ขี่ไป
ประหยัดกว่า
<laughs> ไม่แต่ถ้าคุณแบบเอาวิบากมา service อย่างเงี้ยผมว่าน่าจะพอๆกันเลยมั้งเผื่อแพงกว่าด้วย
วิบากกระโดด ก็แพงกว่าแน่นอน
เออเฮ้ยแต่ที่นี่เขาเบิกอะไรไว้แซดได้นะ ผมถามแล้วอะ
แต่ว่าเราก็มีโอกาสได้มาจะต้องได้มาเบิกแล้วล่ะ
เออดูดิเขา service ให้หมดเลยมั้งเนี่ยโซ่ไม่แห้งด้วย ล้างรถให้ใหม่ด้วยนะอันนี้นะครับนี่อันนี้ จอดข้างๆนี่คือรถใครวะเนี่ย ทำไมมันเท่จัง Triumph Bonneville อะ
อย่าดูหมวกดิหมวกไม่กี่บาทอ่ะไม่เอาดิ
โอ้เคาน์เตอร์ขี่คันนี้มาเลยเหรอ
ใช่ครับพี่
โอ้โหนี่มันขั้นสุลต่านนครสวรรค์นะครับ นี่ขี่รถไม่ซ้ำคันเลยหุ้ยพี่ซิ่งมาดูโช้คดิคุณปะ ผมว่าสายวิบากก็น่าจะรู้จักนะยี่ห้อเนี้ย ป๊อกอะเท่าไหร่ครับคู่นี้มาเท่าไหร่ครับ
โอ้ย
ต้องมี 60,000
จำไม่ได้ว่ะเดี๋ยวเปิดดูให้ก่อน
เฮ้ยอันนี้โซ่อะไรวะเนี่ย EK หรือ RK วะ EK นี่หว่า
เดี๋ยว
เนี่ย
ดูรายการก่อนมันเยอะจัด
อันนี้โซ่แข่ง
ในโซ่แพงนะโซ่ EK ด้วยนะ
ดูอ่ะ
โซ่รุ่นเดียวกับ07ที่พี่ใส่อยู่อะ
อ๋อใช่
เส้นละเกือบ 4,000 อะโซ่เดียวอะ
ผมว่าซื้อใส่อยู่บอก
ไอเนี่ยเขาไปใส่บังลมกันนะ
เฮ้ยลือ
ใช่
โอ้เนี่ย
เนี่ยแหละเขาไปใส่บังลมกันในวิบากอะ
เชียโหดเกิน
โชคฟอก 39,000
โช้คเดียว39,000
ก็อย่างนั้นถ้ายังไม่ทด
บ้านพี่รับคนถูพื้นไหมครับแค่นั้นแหละนะฮะคันสุลต่าน
เอาดูนี่
นี่ พี่ยังไม่เห็น
ดูยอดนี่
โอ้โหเชี่ยวเรื่อง
ยอดแต่งอย่างเดียว
พี่ยังไม่เห็น S1000 ปี24น้องอะ
นะ
ออกมือหนึ่งล้านฝ่าถ้ามือหนึ่งอะนะ
ได้มือสองไมล์ 44 โล
เออแต่ท่อเดียวแสนฝ่าแล้วนะท่อคาปลายาว Evolution อะนะครับ
ท่อใบหนึ่งก็ได้วิบาก
อันนี้ซัดมากิโลแล้วเนี่ย
5,000 กว่า
แต่รถแม่งสดมากเลยนะยังสวยอยู่เลยอะ
มือสองหมดเลยผมซื้อมือสองหมดเลยแต่ว่าไปแต่งกันกันเอง
อุ้ยท่อซาร์ด้วยรักอิตาลี สตาร์ทฟังเสียงได้ป่าวะเดินเบาอะ
มาได้เลย
เขาไม่ว่าใช่ปะ
ไปดังใส่ตัวรถเนี่ย
อ๋อใส่จุกมาไง แต่ลองตาร์ทโชว์ดิเอาแบบไม่ต้องเบิ้ลนะเอาแบบเดินเบาพอ โอ้โหเชี่ยแม่งดัง บางโคตรเพราะอ่ะ ก็เสียงมันหล่อนะ เปิดค้างขี่นี่เท่จัดอ่ะ โอเคแค่นี้แหละ เท่เสียงโคตรเท่ อันนี้เราไปขี่แบบกินกาแฟใช่ปะ
ใช่พี่ชิวชิว
โอ้โหรถจริง
แล้วเมื่อไหร่จะมาชัยนาทอ่ะ
นะ
รออยู่นี่อ่ะชัยนาทอ่ะ
หลังจากสอบเสร็จดีกว่าปิดเทอมก่อนปิดเทอมก่อน
อ๋อไปเทอมก่อน
เอาปิดเทอมก่อน
ได้เลยได้เลย
เดี๋ยวไม่ปิดเทอมเลย
ว่างเมื่อไหร่ก็แวะมาเนี่ยวิ่งออกเส้นเนี่ยถึงเลย
โอ้ยแป๊บเดียว
เลี้ยวขวาแป๊บเดียว จอดเครื่องแรงหินเฮ้ยมี cruise control ด้วยเหรอ เชี่ย มันมี cruise control ด้วยพี่
เออว่ะ
ที่ว่าแบบเราบิดไปแล้วเรากดแล้วมันไอเนี่ยมันล็อกความเร็วให้อ่ะ
น่า รู้สึกว่ามีแค่ตัว1,200อะ
ไง
ตัว1,200อะถ้าตัว T100 T100ไม่มี T120 มี
เออเพิ่งเห็นป่ะแล้วมันปรับความเร็วไงวะหรือมันปรับไม่ได้มันแค่ได้แค่เปิดปิด
มันล็อก ผมไม่แน่ใจอ่ะผมว่ามันน่าจะล็อกเกียร์สามหรือเปล่าเกียร์สองผมเคยลองนะมันไม่ล็อก
อ๋อ อืมแต่มันจะเกียร์ต่ำอยู่เนาะ
น่า
มันก็ save ไว้ด้วยเนาะเฮ้ยแม่งเจ๋งว่ะเพิ่งเคยเห็นนะทรงวินเทจมีไอ้นี่เด้อ cruise control เนี่ยยังเฟี้ยวอ่ะ
อ๋อรถทางไกล
อันนี้เป็นเครื่อง1,200ใช่ไหม
ใช่ครับ
อันนี้เหมือนคาบูเลย แต่ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
มันเป็นเรือนเนาะ
มันเป็นเรือน
เออโคตรเท่คันเร่งน่าจะเป็นแบบ ไฟฟ้าแล้วเปล่าวะ
สายพี่สาย
เอาสายเหรอ
สายมาอยู่นี่
มันดูเบาๆจังวะอ๋อ ดูเบาๆมากเลย
นี่ อันนี้ไม่ใช่พลาสติกเนี่ยคันเร่งตรงเนี้ย
อันนี้เป็นอะไร ไม่รู้
ไม่รู้
<laughs> ไม่รู้
ไม่ใช่สายนี้อะดิ
เออ
เหล็กหล่อ มันเหล็กหล่อ
เออ
อ่า
เออไม่ใช่พลาสติกว่ะ แข็งโป๊กๆเลย
อ๋อแต่มันมามันเป็นยกปั๊มนี่เลยไง
ใช่มันเป็นชิ้นเดียว
โคตรหล่อโคตรหล่อโคตรหล่อนะครับ ไปอย่าไปจองไอ้นี่กันเลยอาเก้าไป อาเก้าอาเก้า
ผมมีใบจองอีกอันนึงอะ
ฮะ
ผมมีใบจองอีกอันนึง
<laughs> อุ้ยแต่มันหล่อนะตัวจริงอะเนาะ
จองครับเอาวันเอง
เราไม่ต้องไปใส่วิงแต่งเลยอะแม่งมันมีวิงมาเลยโคตรเฟี้ยวอะดูดิ
พี่รอ
เนี่ยอยากได้เลยอะ
รีวิวเลย พี่รอรีวิวเลยไปจองแล้ว
เฮ้ยเอ็งเอาไอ้คันนู้นดิไอ้คันนู้นนะที่อยู่ข้างในอะ
ฮะ
น่ะคันนู้นนะ
ผมไม่มีตังค์อะดิ
เหลือคันเดียวในไอ้นี่ไงโซนภาคเหนือ
โซนภาคเหนือ
1.2 ล้าน ฮะ
กี่พรุ่งนี้ก่อน
อันนี้อะไรฟาซิโอเหรอ
ตอนนี้
ไปโย
ส่วนลดเท่าไหร่อาวัน
โคเท่
น่าจะแสนกว่ามั้ง
อันเนี้ยนะ จากร้าน199เหลือเท่าไหร่วะ
น่าจะเกือบล้านถ้วนอ่ะ
ได้มือหนึ่งรถสดด้วยโคตรเฟี้ยว
อาก้าพี่รอรีวิวเลย
นี่ คันนี้แรงกว่า
เดี๋ยวมาอาก้าเดี๋ยวมาเขาจองไปแล้วน่าจะได้เดือน3
โอเค จัดไปจัดไป
เดือน 4
เดินไปไหนต่อปะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็รับเจ้า MT07 น้องเลมอนไปที่เรียบร้อยแล้วแล้วเราจะลุยกันที่ชลบุรีต่อเลยนะครับไปเจอกันบ๊ายบาย